สวัสดีค่ะแม่ตุ๊กสายใจแซกลิอัสเมียฝรั่งขี้นก by แม่ตุ๊กนะคะเพื่อนๆค่ะแทนนั้นแทน ด้านหน้านี้ก็คือ ผลไม้ตามฤดูกาลผลไม้ที่เมืองไทย รู้จักกันมานานๆแล้วล่ะค่ะตั้งแต่ที่แม่ตุ๊กยังเล็กลืมตาจำความได้ ผลไม้นี้ก็มีมานานก่อนหน้านั้นแล้วนั่นก็คือแทนแทนน้อยหน่าค่ะน้อยหน่าเป็นผลไม้ที่มีรสชาติหวานสามารถทำให้ออก ตลอดทั้งปีได้ นะคะ วิธีการทำให้ออกตลอดทั้งปีเดี๋ยวแม่ตุ๊กมาบอกในวิดีโอหน้าแล้วก็จะพาไปดูด้วยนะคะว่า เป็นยังไง บ้างตอนนี้นะคะ ช่วงนี้เดือนนี้ กันยากันยาก็จะเริ่ม บางที่ก็จะเริ่มออกตามฤดูกาลก็คือได้ทานเริ่มได้ทานกันละอันนี้ผลไม้ตามฤดูกาลก็คือออกออกตามฤดูของเขานะคะก็คือถ้ามีฝนตกเขาจะเริ่มแตกกิ่งแตกยอดแตกใบและก็แตกดอกนะคะ หลังจากนั้นไม่นานประมาณ สามถึงสี่ สามเดือนครึ่งสี่เดือนเขาก็จะได้รับประทานอันนี้แล้วนะนะคะ นะคะ ก็จะได้รับประทานน้อยหน่าอืมน้อยหน่าที่แม่ตุ๊กชอบก็คือน้อยหน่าหนังน้อยหน่าหนังจะมีลักษณะด้านในเนื้อเยอะเมล็ดน้อยแล้วก็เวลาปอกก็ปอกง่ายนะคะ รสชาติหวานนะคะส่วนมีอีกสายพันธุ์หนึ่งที่แม่ตุ๊กไม่ค่อยไม่ไม่ชอบทานแต่ก็มีมานานละนั่นก็คือน้อยหน่า กระดูกนะคะทำไมเรียกว่าน้อยหน่ากระดูกเพราะว่าหนึ่งเมล็ดเยอะนะคะเมล็ดเยอะมากมีแต่กระดูกประมาณนั้นนะคะนะคะเมล็ดเยอะแล้วก็เนื้อเขาค่อนข้างที่จะเละแต่มีรสชาติหวานมากแล้วก็หอมเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ สายพันธุ์ที่แม่ตุ๊กชอบรับประทานนี้เป็นเมล็ดที่ว่า น้อยหน่อย เนื้อเยอะนะคะแล้วก็ ช่วงนี้ เกือบทุกบ้านที่เขาปลูกก็ออกได้รับประทานแล้วก็บางบ้านถ้าปลูกเยอะก็สามารถเก็บมาจำหน่ายภายในหมู่บ้านเพราะว่าก็ไม่ได้ปลูกทั้ง ทั้งหมู่บ้านไม่ได้ปลูก ก็บางคนปลูกแทบจะไม่ได้รับประทานเพราะว่า หนอนค่ะแมลงวันทองเป็นศัตรูเป็นศัตรูของน้อยหน่าด้วยนะคะแล้วก็เพี้ยเพี้ยแป้งนะคะเพี้ยแป้งเนี่ยก็จะเข้าทำลายทั้ง ยอด จะไม่เลือกอะค่ะก็ผลผลก็จะไปเกาะตามผลขาวๆที่ขาวๆที่เพื่อนๆเห็นกันนะคะก็วิธีก็เวลา มันก็เป็นแป้งนะคะเป็นลักษณะสีขาวเพื่อเพื่อเอ่อ เพื่อเคลือบตัวของเขาไว้ตัวของเพี้ยแป้งจะอยู่ด้านในนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะเห็นไหมคะอันนี้ด้านในนี้ก็จะมีตัวเพี้ยแป้งอยู่ข้างในนะคะนะคะก็จะมีขาวๆนะคะเกาะไว้นะคะ ก็ถ้า ส่วนมากถ้าฉีดสารเพื่อขับไล่หรือป้องกันเนี่ยก็จะยากที่จะทำลายเชื้อไอเพี้ยแป้งนะคะเพราะว่าจะมีแป้งขาวๆเคลือบตัวของเขาไว้นะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ก็แม่ตุ๊กก็ มีวิธีก็คือใช้น้ำฉีดนะคะส่วนมากแม่ตุ๊กอะไม่ได้ใช้จริงๆแล้วบ้านแม่ตุ๊กเป็นการทำเกษตรอินทรีย์ เกษตรที่ปลอดสารเคมีจะมีทั้งฝรั่งน้อยหน่าคิดว่าจะทำนอกฤดูค่ะกล้วยก็มีค่ะกล้วยน้ำว้าไทยนะคะ แล้วก็ ลำไยชมพู่แล้วก็มะพร้าวน้ำหอม แล้วก็เงาะ ปลูกไว้นะคะปลูกไว้มะนาวก็ปลูกนะคะพืชผักสวนครัว ปลูกนะคะแล้วก็ป่าเลี้ยงนะคะการใช้พื้นที่สองไร่ของแม่ตุ๊กนะคะสองไร่ในพื้นที่รอบบ้านรวมกับตัวบ้านด้วยนะคะก็มีผลไม้หลากหลายแล้วก็ตอนนี้ก็เลี้ยงหอยหอยปังหอยโข่งนะคะเพาะพันธุ์โดยเอากระมังใบใหญ่นะคะมามามาไว้แล้วก็ฟักไข่เข้าในนั้นนะคะวันนี้ก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆมาอวดเพื่อนๆว่าน้อยหน่า เป็นผลไม้ตามฤดูกาลได้รับประทานแล้วนะคะอันนี้ของแม่ตุ๊กทานหมดไปแล้วอันนี้คือ ไป ซื้อมาจากน้าสาวนะคะบ้านน้าสาวปลูกเยอะค่ะก็เป็นผลไม้ตามฤดูกาลน้าสาวก็จะให้ออกตามฤดูกาล นี่ค่ะ นะคะ ปลูกง่ายนะคะปลูกง่ายค่ะน้อยหน่าปลูกง่ายพอๆกับ ฝรั่งกิมจูเลยค่ะนะคะนะคะ ส่วนมากบ้านเราจะให้ออกตามฤดูกาลเพราะว่าหนึ่งได้น้ำฝนเราไม่ต้องเราไม่ต้องให้น้ำมากก็คือว่าหน้าแล้งเนี่ยเขาจะผลิใบผลิใบผลัดใบออกพอเจอฝนเขาก็แตกจะแตกใหม่แตกยอดใหม่นะคะเขาเขาไม่ได้ไม่ได้ตายนะคะเขาก็จะใบร่วงไป พอถึงฤดูฝนตกเขาก็จะแตกมาใหม่พร้อมกับยอดใหม่ๆแล้วก็ดอก ใบเป็นพุ่มเลยค่ะสำหรับผู้ที่ ได้ บางคนนะปลูกหนึ่งปีแรกถ้าดูแลใส่ปุ๋ยใส่น้ำดีๆก็จะเห็นช่อดอกบางคนติดต้นละ ต้นละลูกสองลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะปีแรกถ้าดูแลดีๆนะส่วนปีที่สองก็จะเริ่มให้เยอะได้เยอะแล้วค่ะนะเหมือนหลังบ้านแม่ตุ๊กนะคะ แล้วก็ปีที่สามนี่เริ่มเริ่มที่จะดีดีมากกว่าปีที่สองนะคะแล้วก็ ทรงพุ่มทรงต้น ก็ใหญ่กว่า นะคะเหมาะที่ ทำนอกฤดูมากนะคะ เหมาะที่จะทำนอกฤดูมาก เพราะว่าต้นเขาสมบูรณ์แข็งแรงและก็ใหญ่นะคะ และการตัดแต่งกิ่งก็สามารถทำได้นะคะ เลือกกิ่งใหญ่ๆไว้ กิ่งเล็กๆแขนงก็ตัดทิ้งไปเถอะค่ะ รกเปล่าๆนะคะ แล้วก็เป็นการควบคุมความสูงไปในตัวด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยววิดีโอหน้าจะพาไปดูน้อยหน่าข้างบ้านนะคะ เป็นปีที่สอง ปล่อยให้ติดธรรมชาติ และบางต้นแม่ตุ๊กก็ตัดแต่งกิ่ง เพื่อจะให้เขาออกนอกฤดูนะคะ ตอนนี้เริ่มมีดอกแล้วค่ะ เริ่มมีดอกก็ดอกเริ่มที่จะติดเยอะนะคะ ติดเยอะแล้วก็แขนงก็เยอะ จะไปลิแขนงเล็กๆออกนะคะ เพื่อให้เขาไปเลี้ยงแขนงใหญ่ค่ะ ส่วนผลถามว่าติดอย่างยังนะคะ ตอนนี้เริ่มเป็นดอกค่ะ ก็ใส่ปุ๋ยฝนตกมาเกือบทุกวันค่ะ ไม่ได้ให้น้ำนะคะ ใส่ปุ๋ยอย่างเดียวค่ะนะคะ เพื่อให้ไปเลี้ยงลำต้นแล้วก็ดอกนะคะ <coughs> ขอประทานอภัยนะคะ ก็นี่ค่ะเมล็ดของเขา แม่ตุ๊กเก็บเมล็ดไว้นะคะ ถ้ากินไปแล้วรู้สึกว่า เอ้ย น้อยหนาเนี้ย เนื้อมันเยอะนะ เหมาะมากเลยอะ่ะ เราก็เก็บเมล็ดของเขาไว้ เพื่อนๆอย่าเพิ่งเอาไปลงดินนะคะ เพราะว่า ถ้าเรากินเสร็จไปหว่านบนดินอ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่เกิดนะคะ มันไม่เกิดเลยค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆนะคะ เอาไปตากแดดก่อน ถ้าใครคิดที่อยากจะปลูกนะคะ เอาไปตากแดดก่อน หรือผึ่งให้แห้ง สักอาทิตย์ก็ได้ค่ะนะคะ แล้วก็ เอาไปเพาะใส่ถุงลงดิน เอาไป เอาไปลงดินค่ะ ลงดินชำก่อนให้เขาแตกแล้วก็ใส่ถุงก็ได้ค่ะนะคะ แล้วจากนั้นให้เขาสูงขนาดนี้สักประมาณ ยี่สิบ เซนหรือ สามสิบ เซนเนี่ยค่ะ เราก็ค่อยเอาไปลงดินเอาเพื่อนๆค่ะนะคะ นี่ค่ะนะคะ เมล็ดของเขาจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ดำๆนะคะ นี่ค่ะนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ เห็นไหมคะ โอเคค่ะ แม่ตุ๊กจะทำวิดีโอแค่ แปด นาทีเท่านั้น ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมน้อยหน่าตามฤดูกาล ต่อไปนี้เพื่อนๆจะได้เห็นน้อยหน่านอกฤดูกาลบ้าง แล้วก็จะพาไปชม คลิปวิดีโอหน้าไปชมดอกน้อยหน่ากันค่ะนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แม่ตุ๊กใช้การตัดต่อไหมตัดต่อยังไม่เก่งนะคะ และยังไม่ได้ศึกษาการตัดต่อ ขอบคุณทุกคน แม่ตุ๊กยังมีเพื่อนน้อย อยากได้เพื่อนนะคะ ขอบคุณทุกการเข้าชม ขอบคุณทุกการคอมเมนต์ หากชอบคลิปวิดีโอของแม่ตุ๊กที่ได้ถ่ายทอดไป สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แม่ตุ๊กได้ทำวิดีโอใหม่ๆ ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ แม่ตุ๊กสายใจเซ็กซี่อาร์ตจากพิษณุโลก ขอตัวค่ะ